คุณรู้หรือไม่อะไรคือหนึ่งซ้อเท่าไหร่คือหนึ่งมุด หน่วยวัดเหล่านี้คือหน่วยตวงวัดอะไรอยากรู้ใช่ไหมครับมาสิผมจะอธิบายให้ฟัง นี่คือมุดอันนบวี มาตราชั่งตวงโบราณซึ่งหากข้าวแป้งอินทผลัมเต็มภาชนะนี้
เบี้ยแพร่กระจายอยู่ทั่วไป
จะมีปริมาณการตวงเท่ากับสองอุ้งมือ ซึ่งท่านนบีได้ทำแบบอย่างเอาไว้แบบนี้
เสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าใบ
หนึ่งมุดหนักเจ็ดร้อยกรัม
จะผ่อนที่ไรก็เจอดอกเบี้ย
สี่มุดเท่ากับหนึ่งซ้อ หนึ่งซ้อเท่ากับสี่มุด หนึ่งซ้อเท่ากับสองถุง สี่มุดเท่ากับหนึ่งซ้อหนึ่งซ้อเท่ากับสี่มุดหนึ่งซ้อเท่ากับสองถุง มุสลิมทุกคนต้องจ่ายข้าวสารฟิตรอห์สองถุงต่อหนึ่งคน สำหรับผู้ป่วยคนชราที่ถือศีลอดไม่ไหวจ่ายฟิดียะห์หนึ่งถุงต่อหนึ่งวัน
ข้าวเสาไห้ถุงละ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม ราคา ห้าสิบ บาท ข้าวหอมมะลิถุงละ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม ราคา เจ็ดสิบห้า บาท
โดยอามานะห์จะมีบริการส่งถึงมือมิสกีนผู้มีสิทธิ์รับซะกาตตามหลักการโทรเลย
ศูนย์เก้าแปด ห้าสี่สาม เก้าสี่สองหก ศูนย์เก้าแปด ห้าสี่สาม เก้าสี่สองเจ็ด ศูนย์เก้าแปด ห้าสี่สาม เก้าสี่สองแปด